สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ Thai New Podcast รายการที่จะพาคุณไปเปิดทุกประเด็นร้อนในแวดวงการเมืองไทย ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างหนัก เมื่ออาจารย์อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาเปิดเผยว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคกล้าธรรมรายหนึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินมูลค่ากว่า 170 ล้านบาท ที่เชื่อมโยงกับเว็บพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออนไลน์ เขายื่นหลักฐานต่อกระทรวงยุติธรรม และเรียกร้องให้ร้อยเอกธรรมนัสพันหมเผ่าหัวหน้าพรรคสั่งขับสสรายนี้ออกจากพรรคโดยทันที ขณะที่สสชานนท์ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยระบุว่าหลักฐานทั้งหมดเป็นเรื่องเก่าและมีการตรวจสอบไปแล้ว พร้อมกล่าวว่าอาชญาเพียงต้องการสร้างกระแสเท่านั้น ในอีกด้านหนึ่ง รังสิมันต์ โรมสสฝ่ายค้าน ตั้งข้อสงสัยว่ารัฐบาลและเจ้าหน้าที่บางส่วนอาจรับรู้เรื่องนี้แต่ไม่ดำเนินการ พร้อมประกาศจะเชิญร้อยเอกธรรมนัสและผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคง เพื่อเปิดเผยความจริงทั้งหมด เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเงินสกปรกกว่า 170 ล้าน มาติดตามไปพร้อมกันใน Thai New Podcast และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่จากเรา
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนๆนะครับ ที่กำลังคุกรุ่นเลยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โดยเฉพาะที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว คือสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าตึงเครียดมาก
ใช่ค่ะ น่าจับตาดูมาก
เพราะว่าพรุ่งนี้แล้ว 31 ตุลาคม คุณวีระสมคิดเขาประกาศชัดเจนเลยนะว่าจะนำประชาชนเข้าไปในพื้นที่
ๆ อืม
พื้นที่ที่เขาอ้างว่าเป็นของไทยเพื่อทวงคืนที่ดินผืนนั้นกลับมา
ค่ะ
จุดที่น่าสนใจคือ เขาประกาศว่าพร้อมเผชิญหน้าเลยนะ แม้จะเสี่ยงต่อการปะทะ หรือที่คุณวีระใช้คำแรงเหมือนกันคำว่านองเลือดนะครับ ถ้าถูกเจ้าหน้าที่ขัดขวาง
โห เป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนแล้วนะคะ
ครับ
ที่เขามองว่าปัญหาเรื่องการครอบครองที่ดินโดยชาวกัมพูชา ในพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ที่เขายืนยันว่าเป็นแผ่นดินไทยเนี่ย มันถูกละเลยจากภาครัฐมานานมาก หลายสิบปีแล้ว
ใช่ครับ ใจกลางของเรื่องนี้ก็คือที่ดินประมาณ 64 ไร่ที่บ้านหนองจาน
ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันมีชาวกัมพูชาเข้ามาทำกินมาอยู่อาศัย
สำหรับการคุยกันวันนี้นะครับ เราจะอ้างอิงข้อมูลหลักๆ เลยก็จากบทสัมภาษณ์ของคุณวีระสมความคิด
ค่ะ
ซึ่งเขาให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างชัดเจนมาก ทั้งมุมมองส่วนตัวลำดับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เขาอ้าง
อืม
เหตุผลที่ต้องตัดสินใจเคลื่อนไหวแบบนี้ แล้วก็แน่นอนครับ มีข้อวิจารณ์การทำงานของภาครัฐแบบตรงไปตรงมาเลย
ค่ะ แรงๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจข้อกล่าวอ้างของคุณวีระ บริบทแวดล้อมที่เขานำเสนอ แล้วก็ตรรกะเบื้องหลังการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนจะเดิมพันสูงเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เดิมพันสูงมาก งั้นเราเริ่มที่แก่นของปัญหาเลยนะครับ ข้ออ้างเรื่องกรรมสิทธิดินผืนนี้ ในมุมมองของคุณวีระ เขาให้ภาพความเป็นมาว่าอย่างไรบ้างครับ
คือจุดยืนของคุณวีระนี่ชัดเจนมากนะคะ เขาใช้คำว่ามาเอาแผ่นดินคืน
เขาเชื่อมั่นว่าที่ดิน 64 ไร่ที่บ้านหนองจาน และก็อีก 25 ไร่ที่บ้านหนองย่าแก้วเนี่ย คือส่วนหนึ่งของอธิปไตยไทยแบบไม่มีข้อโต้แย้งเลย แต่ว่ากลับมีชาวกัมพูชาเข้ามาครอบครองอยู่
แล้วตามข้อมูลที่คุณวีระให้ไว้นะคะ เขาอธิบายลำดับเหตุการณ์ว่ายังไงคะ
ครับ
คือเขาบอกว่าเดิมทีพื้นที่บริเวณนี้คนไทยเคยเข้าไปใช้ประโยชน์ทำกินมาก่อนแล้ว ตั้งแต่ก่อนปีพ.ศ. 2518
อ๋อ ก่อน 2518
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นสถานการณ์ในกัมพูชามันวุ่นวายใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ช่วงประมาณปี 2518 ถึง 2528 เนี่ย ทางสหประชาชาติหรือ UN นะคะ ได้เข้ามาขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อตั้งศูนย์อพยพชั่วคราว
ครับผม
สำหรับชาวกัมพูชา ซึ่งก็คือที่เรารู้จักกันในชื่อแคมป์511 นั่นเองค่ะ
อ๋อ แคมป์511 นี่เอง แล้วพอหมดความจำเป็นแคมป์ปิด ปัญหาก็น่าจะจบสิครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ แต่มันไม่จบค่ะ คุณวีระระบุว่าหลังจากแคมป์511 ปิดตัวลงไปในปี 2528 ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เขาก็กลับประเทศไป หรือไปที่อื่น แต่มีบางส่วนค่ะที่ไม่ยอมกลับ แล้วก็ปักหลักอาศัยทำกินอยู่ในพื้นที่นั้นต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยจนถึงปัจจุบัน
โอ้โห กี่ปีแล้วนั่น
ก็นับดูแล้ว 40 กว่าปีแล้วค่ะ จุดสำคัญที่คุณวีระพยายามเน้นย้ำมากๆเลยนะ ก็คือปัญหานี้ในมุมมองของเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องเส้นเขตแดนเลย
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องเส้นเขตแดน
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ลักษณะพื้นที่ทับซ้อนที่รอปักปัน หรือปัญหาจากความไม่ชัดเจนของแนวเขตแดนอะไรแบบนั้น แต่เป็นการบุกรุกเข้ามาในดินแดนที่เขาเชื่อว่าเป็นของไทยชัดเจน
แล้วเขายังบอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดก่อนเรื่อง MOU ปี 2543 เสียอีก อันนี้ยังไงครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เขาเน้นเลยว่าการเข้ามาครอบครองพื้นที่ของชาวกัมพูชากลุ่มนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วก็ดำรงอยู่มากก่อน ก่อนที่จะมีการลงนาม MOU ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกับกัมพูชาในปี 43 ดังนั้นในมุมของคุณวีระปัญหานี้จึงไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งเรื่อง
ครับ
MOU 2543 โดยตรงเลย การจะยกเรื่อง MOU ขึ้นมามันอาจจะไม่ตรงประเด็นสำหรับการแก้ปัญหานี้แต่แนวทางของเขาที่มองว่านี่คือการบุกรุก ต้องผลักดันออกไปไม่ใช่ข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่ต้องรอเจรจาตามกรอบ MOU ค่ะ
พอวางกรอบปัญหาแบบนี้นะ ว่าเป็นการบุกรุกที่ชัดเจนเกิดขึ้นนานแล้ว รัฐก็ไม่ได้แก้ไข มันก็เลยนำไปสู่ข้ออ้างความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเองว่าจะเข้าไปจัดการ
ใช่ค่ะแนวคิดของคุณวีระก็คือ เมื่อภาครัฐซึ่งมีหน้าที่โดยตรงเลยนะ ในการปกป้องอธิปไตยดินแดน แต่ไม่สามารถหรือไม่ได้ดำเนินการตามหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว
ครับ
มันก็ตกเป็นหน้าที่ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ เขาอ้างมาตรา 50 เลยนะคะ
อ๋อ มาตรา 50
ใช่ค่ะ ที่ระบุถึงหน้าที่ปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ การปกครองเอ็ดรวมถึงการป้องกันประเทศ แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของชาติ
ครับผม
ที่เขามองว่ากำลังถูกละเลย
ฟังดูเหมือนการตั้งคำถามตรงๆเลยนะครับ ต่อประสิทธิภาพ ความรับผิดชอบของกลไกรัฐ โดยเฉพาะพอก็ใช้คำที่ค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน อย่างรัฐบาลทำผิดกฎหมายมาตลอด
ค่ะ
หรือเจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วยงานที่ละเว้นมาโดยตลอดมีความผิดหมด
เป็นการวิจารณ์ที่สะท้อนความไม่พอใจแล้วก็ความไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรงเลยค่ะ คุณวีระชี้ไปที่สิ่งที่เขามองว่าเป็นความล้มเหลว หรือการเพิกเฉยของภาครัฐ ในหลาย ๆ เหตุการณ์เลยนะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
ตัวอย่างเช่น การที่ไม่เคยมีการดำเนินอย่างจริงจังเลย เพื่อผลักดันชาวกัมพูชาให้ออกจากพื้นที่ ตลอด 40 กว่าปีที่ผ่านมา
อืม นานมาก
นอกจากนั้นเขายังกล่าวหา เรื่องการผิดสัญญาหรือการไม่รักษาคำพูด อย่างเช่นการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง เขากล่าวหาว่าเป็นการนัดเพื่อซื้อเวลา
อ๋อ
ทำให้ชาวบ้านรอ แต่สุดท้ายก็ไม่มีความคืบหน้า หรือแนวทางแก้ไขที่เป็นรูปธรรมออกมาเลยค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้น มันยังมีประเด็นเรื่องข้อตกลง หรือความเคลื่อนไหวล่าสุดจากฝั่งรัฐบาล ที่เหมือนจะยิ่งเทน้ำมันลงบนกองไฟในมุมมองของคุณวีระเข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่เขาหยิบมาวิจารณ์หนักมาก คือการที่รองนายกแล้วก็รมวมหาไทย คุณอนุทินชาญวีรกูล ได้เดินทางไปร่วมประชุม แล้วก็ลงนามในเอกสารที่กัมพูชาเขาเรียกว่า สัญญาสันติภาพ
ครับ
เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง
แล้วคุณวีระมองว่ายังไงครับ การลงนามนี้
คุณวีระมองว่าการลงนามครั้งนี้เป็นการดำเนินการที่ผิดพลาดอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะเท่ากับเป็นการยอมรับสถานะที่เป็นอยู่ แล้วก็ทำให้ฝ่ายไทยเสียเปรียบ
เสียเปรียบยังไงครับ
เพราะเหมือนไปผูกมัดตัวเองทำให้ไม่สามารถใช้มาตรการผลักดัน หรือใช้กำลังถ้าจำเป็นนะคะ เพื่อนำคนเหล่านั้นออกจากพื้นที่ได้อีกต่อไป
อ๋อ คือไปตกลงแล้วก็ใช้กำลังไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันถูกผลักกลับไปสู่กระบวนการเจรจาปักปันเขตแดน ภายใต้กรอบ JBC ซึ่งเขาไม่เชื่อมั่นเลยว่าจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่แท้จริงได้ในเร็ววันนะคะ
แล้วผลการประชุม JBC หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา ครั้งล่าสุดนี่มันเชื่อมโยงกับเรื่องนี้โดยตรงยังไงครับ
โห เชื่อมโยงมากเลยค่ะ คุณวีระอ้างถึงผลการประชุม JBC เมื่อ 21-22 ตุลาคมที่กรุงเทพ ซึ่งตามข้อมูลของเขานะคะ ฝ่ายไทยเตรียมจะแจ้งให้ฝ่ายกัมพูชาทราบ ถึงแผนที่จะดำเนินการบางอย่างในพื้นที่ เช่น สร้างรั้ว
ครับ
แล้วก็ได้ขอให้กัมพูชาอพยพประชาชนของตนออกจากพื้นที่นี้ แต่ประเด็นสำคัญคือฝ่ายกัมพูชาปฏิเสธที่จะใช้คำว่าอพยพหรือ evacuate
อ้าวแล้วให้ใช้คำว่าอะไรครับ
เขายืนกรานให้ฝ่ายไทยเปลี่ยนไปใช้คำว่า ปรับเปลี่ยนการยึดครองที่ดินหรือ relocate land encroachment แทน
โอ้โห ความหมายต่างกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คุณวีระตั้งคำถามแรงมาก ว่าทำไมผู้แทนฝ่ายไทยถึงยอมรับการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำนี้ มันหมายความว่ายังไง การยอมรับคำว่า ปรับเปลี่ยนการยึดครองที่ดิน แทนที่จะเป็นอพยพผู้บุกรุกเนี่ย มันเท่ากับเป็นการยอมรับโดยนัยหรือเปล่า ว่าการครอบครองนั้นมีอยู่จริง แล้วไทยยอมรับสถานะนี้เป็นแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่คือจุดที่เขามองว่าเป็นความผิดพลาดแล้วก็เสียเปรียบอย่างมากเลยค่ะ
นอกจากการวิจารณ์นโยบายการดำเนินการแล้ว เห็นว่ามีการวิจารณ์พุ่งเป้าไปที่ตัวบุคคลด้วย
มีส่วนนั้นด้วยค่ะ คุณวีระได้อ้างถึงคำกล่าวที่คุณอนุทินเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ทำนองว่าฝ่ายไทยเองก็มีกรณีที่ประชาชนเข้าไปในพื้นที่ของกัมพูชาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งคุณวีระมองว่าคำพูดลักษณะนี้ไม่ว่าจะเจตนาอะไรก็ตาม มันส่งผลเสียอย่างยิ่งต่อจุดยืนของไทย เพราะเท่ากับเป็นการรับผิด หรือสร้างเงื่อนไขให้ฝ่ายกัมพูชาเอาไปใช้เป็นข้ออ้างข้อต่อรองได้ในอนาคต
พอความไม่พอใจต่อแนวทางรัฐบาลมันสะสมมาถึงจุดนี้ ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ ก็เลยตกผลึกมาเป็นแผนปฏิบัติการที่ค่อนข้าง ดุดันเหมือนกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้ 31 ตุลาคม
ถูกต้องค่ะ แผนที่คุณวีระประกาศไว้ค่อนข้างชัดเจน คือเขาและกลุ่มประชาชนที่สนับสนุนจะเดินทางไปที่บริเวณพื้นที่พิพาท
ครับ
แล้วก็จะเข้าไปในพื้นที่ เว้นแต่ว่าภายในเวลาบ่ายโมงตรงของวันที่ 31 ตุลาคม ชาวกัมพูชาทั้งหมดจะต้องถูกเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ 64 ไร่ที่บ้านหนองจาน และ 25 ไร่ที่บ้านหนองหญ้าแก้วจนหมดสิ้น
คือเส้นตายคือบ่ายโมงพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ ถ้าเงื่อนไขนี้ไม่ได้รับการตอบสนอง เขาก็จะนำประชาชนเดินหน้าเข้าไปในพื้นที่ทันที โดยไม่สนใจว่าจะมีเจ้าหน้าที่ขัดขวางหรือไม่
การประกาศแบบนี้มันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่ เด็ดเดี่ยวมากนะครับคำว่า ผมจะผ่าน หรือการยอมรับความเสี่ยงถึงขั้นนองเลือดทับปะทะกับเจ้าหน้าที่ไทย มันสะท้อนว่าเขาพร้อมจริง
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ยืนยันนะคะว่าฝ่ายตัวเองจะไปโดยไม่มีอาวุธ
ๆ ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ย้ำมา
ประเด็นเรื่องความเป็นไปได้ของการเผชิญหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลมากที่สุดค่ะ คุณวีระเล่าว่าได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่แล้ว
ครับ
ซึ่งทางฝ่ายทหารก็แจ้งตามแนวปฏิบัติ ว่ามีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาไม่ให้กลุ่มของคุณวีระและประชาชนเข้าไปในพื้นที่นั้น เพื่อป้องกันปัญหาหรือความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นตามแนวชายแดน
แล้วทางคุณวีระเขามีปฏิกิริยาต่อคำสั่งนั้นยังไงครับ มีข้อโต้แย้งทางกฎหมายหรือหลักการอะไรไหม
ข้อโต้แย้งหลักของคุณวีระก็คือคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ถ้าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็ไม่มีผลผูกพันที่จะต้องปฏิบัติตาม
อ๋อ
โดยเฉพาะกับประชาชนทั่วไป เขาตั้งคำถามกลับไปที่เจ้าหน้าที่เลยว่า การที่พลเมืองไทยจะเข้าไปในพื้นที่ที่เชื่อว่าเป็นแผ่นดินไทยเนี่ย มันผิดกฎหมายข้อไหนอย่างไร
ครับ
แล้วที่น่าสนใจนะคะ เขายังตั้งคำถามเรื่องการบังคับใช้กฎอัยการศึกที่ประกาศใช้ในพื้นที่ชายแดนอยู่แล้ว
ประเด็นนี้ก็น่าคิด
เขาถามว่าหากเจ้าหน้าที่จะอ้างกฎอัยการศึก เพื่อมาจำกัดสิทธิหรือดำเนินการกับคนไทยที่ต้องการปกป้องแผ่นดินทำไมถึงไม่ใช้กฎอัยการศึกเดียวกันนี้ จัดการกับชาวกัมพูชาที่เขาเรียกว่าเป็นผู้บุกรุก
ครับ
ซึ่งก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ภายใต้กฎอัยการศึกนี้มานานแล้วเหมือนกัน นี่เป็นการท้าทายหลักการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมเลยค่ะ
มีข้อสังเกตหรือข้อกล่าวหาเรื่องปลุกปั่นหรือสร้างสถานการณ์ด้วยไหมครับ โดยเฉพาะในบริบทที่มีการพูดถึงสัญญาสันติภาพ หรือความพยายามเจรจา
มีการตั้งคำถามลักษณะนั้นเหมือนกันค่ะว่าการเคลื่อนไหวในเวลานี้ อาจจะเป็นการจงใจสร้างความวุ่นวาย หรือทำลายบรรยากาศของการปฏิบัติตามข้อตกลงที่เพิ่งทำกันไป
ครับ
แต่คุณวีระปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เขาชี้แจงว่าแผนการเคลื่อนไหววันที่ 31 ตุลาคมนี้ เขาประกาศให้สาธารณะทราบล่วงหน้ามาตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมแล้ว
อ๋อ ประกาศนานแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การตัดสินใจกระทันหัน หรือเพิ่งมาทำเพื่อขัดขวางข้อตกลงล่าสุด เขามองว่ารัฐบาลต่างหากที่มีเวลาเกือบ 20 วัน ในการจัดการปัญหานี้ให้ลุล่วงก่อนถึงกำหนด แต่กลับเลือกที่จะไปลงนามในข้อตกลง
อืม
โดยที่เขาอ้างว่าไม่เคยมาถามประชาชน และไม่เคยมาบอกความจริงกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมา ถึงผลกระทบหรือเนื้อหาสาระที่แท้จริง
ครับ
ดังนั้นในมุมมองของเขา ข้อตกลงนั้นจึงไม่มีความชอบธรรม แล้วก็ไม่ผูกพันประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างในการให้สัมภาษณ์ของคุณวีระนะครับ คือเขาไม่ได้พูดถึงแค่ปัญหาที่บ้านหนองจานกับบ้านหนองย่าแก้วเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงพื้นที่อื่น ๆ ตามแนวชายแดนด้วย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันช่วยขยายให้เห็นภาพใหญ่ขึ้น ในมุมมองของเขา คุณวีระยกตัวอย่างพื้นที่อื่นที่เขามองว่าไทยกำลังประสบปัญหาคล้ายๆกัน หรือเสียเปรียบอยู่
เช่นที่ไหนบ้างครับ
เช่นบริเวณปราสาทตาควายในจังหวัดสุรินทร์หรือประเด็นพื้นที่ทับซ้อนอีก 17 จุดในจังหวัดตราด
โอ้ มีอีกหลายจุดเลย
ใช่ค่ะ การหยิบยกกรณีเหล่านี้ขึ้นมาก็เพื่อตอกย้ำว่าปัญหาการถูกรุกล้ำดินแดน หรือข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่ไทยเสียเปรียบเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กรณีบ้านหนองจาน และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาคัดค้านอย่างยิ่ง กับการที่รัฐบาลดูเหมือนจะเร่งรีบทำข้อตกลงใดๆ
ครับ
เช่น สัญญาสันติภาพที่เขากล่าวถึง โดยที่ปัญหาในจุดอื่น ๆ หรือแม้แต่ปัญหาที่บ้านหนองจานเอง ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม หรือยังไม่มีความชัดเจนในแนวทางปฏิบัติ ที่จะรักษาผลประโยชน์ของไทยได้อย่างแท้จริงนะคะ
การเชื่อมโยงแบบนี้มันช่วยเสริมน้ำหนักให้กับข้อโต้แย้งของเขา ว่ารัฐบาลอาจจะมองปัญหาแบบแยกส่วน หรือกำลังดำเนินการในลักษณะที่ไม่รอบคอบพอ ในประเด็นที่อ่อนไหวมากๆ อย่างเรื่องอธิปไตยและดินแดน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการสร้างภาพว่าปัญหาที่บ้านหนองจานไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะที่โดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเชิงโครงสร้าง หรือแนวโน้มที่ใหญ่กว่า ตามมุมมองของคุณวีระนะคะ
ครับ
และการตัดสินใจใด ๆ ของรัฐบาลในเรื่องเหล่านี้ควรจะต้องทำด้วยความระมัดระวังสูงสุด มีการสื่อสารปรึกษาหารือกับประชาชนอย่างโปร่งใส แล้วก็ต้องมั่นใจว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อจุดยืน หรือผลประโยชน์ของไทยในระยะยาว ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เขามองว่ามันขาดหายไปในการดำเนินงานของรัฐบาลปัจจุบัน
พอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วครับ จากข้อมูลมุมมองที่คุณวีระนำเสนอผ่านบทสัมภาษณ์ สรุปแล้วแกนกลางของความตึงเครียดที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ก็คือการเผชิญหน้าระหว่าง2แนวทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ค่ะ
แนวทางแรกคือการเคลื่อนไหวโดยตรงของภาคประชาชนนำโดยคุณวีระที่อ้างกรรมสิทธิ์ทางประวัติศาสตร์ อ้างความล้มเหลวของรัฐ และก็ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเพื่อเข้าทวงคืนดินแดน
อืม
กับอีกแนวทางคือกระบวนการของทางราชการ ซึ่งรวมถึงการเจรจาภายใต้กรอบ JBC และข้อตกลงล่าสุดที่คุณวีระมองว่าไม่ชอบธรรมทำให้ไทยตกเป็นรอง
ใช่ค่ะ
สถานการณ์นี้มันสะท้อนถึงความคับข้องใจที่สะสมมานาน และก็มีศักยภาพที่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยน หรือชนวนเหตุการณ์สำคัญได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อเรียกร้องหลักยังคงชัดเจน คือเส้นตายบ่ายโมงวันที่ 31 ตุลาคม หากชาวกัมพูชาทั้งหมดไม่ถูกนำออกจากพื้นที่พิพาท 64 ไร่และ 25 ไร่ การเดินหน้าเข้าพื้นที่จะเกิดขึ้น
ครับ
นี่คือจุดยืนที่แข็งกร้าวของคุณวีระ แน่นอนว่าในสถานการณ์แบบนี้ย่อมมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
แน่นอนครับ
ฝ่ายคุณวีระและผู้สนับสนุนก็มองว่านี่คือการกระทำที่จำเป็นชอบธรรมของพลเมืองผู้รักชาติ เพื่อทวงคืนอธิปไตยที่ถูกละเลยมานาน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้ที่เห็นต่าง อาจจะประเมินสถานการณ์ด้วยมุมมองที่คำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความเสี่ยงที่จะเกิดการกระทบกระทั่ง หรือความจำเป็นในการดำเนินการผ่านกลไกทางการทูตการเจรจา
ซึ่งคุณวีระเองก็ดูเหมือนจะรับทราบถึงความเป็นไปได้ที่จะถูกวิจารณ์นะครับ แต่ก็ยังยืนยันแนวทางตัวเอง
ใช่ค่ะ เขายังคงยืนยันในแนวทางของตัวเอง
เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อน เปราะบาง แล้วก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ
แน่นอนค่ะ แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาวันนี้นะคะ มันก็ทิ้งคำถามชวนคิดที่น่าสนใจไว้เหมือนกัน
เป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรครับ
ลองมองในมุมกว้างขึ้นนะคะ หากพลเมืองกลุ่มหนึ่งเกิดความรู้สึกเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเลย ว่ากลไกของรัฐได้ล้มเหลวในการปกป้องผลประโยชน์ หรือแม้กระทั่งดินแดนของชาติอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน
ครับ
จนความไว้วางใจในกระบวนการเหล่านั้นมันแทบไม่เหลืออยู่แล้ว พวกเขามีทางเลือกอื่นใดเหลืออยู่อีกบ้าง นอกจากการรอคอยต่อไป หรือการเลือกใช้แนวทางการเคลื่อนไหวโดยตรงอย่างที่เรากำลังเห็นอยู่นี้
อืม น่าคิดมากครับ
แล้วผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของการตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้ ทั้งในแง่บวกแง่ลบ เมื่อเทียบกับการอดทนรอคอยในช่องทางที่เป็นทางการต่อไป มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายตาของกลุ่มคนที่รู้สึกว่าตนเองถูกทอดทิ้ง หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากระบบ
ครับ
นี่ไม่ใช่คำถามที่มีคำตอบสำเร็จรูปนะคะ แต่มันสะท้อนถึงความท้าทายพื้นฐานเลย ในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน โดยเฉพาะในประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ อย่างเรื่องอธิปไตย ดินแดน แล้วก็ความไว้วางใจค่ะ